ข้างเวทีหน้าเวทีของเรามีแต่สาวโสดสาวสวยทั้งนั้นเลย ขอเสียงคนบ่มีผัวแน่ค่ะ อุ๊ย เพิ่นฟังภาษาอีสานออกอยู่ตัวเนี่ย มีคนอีสานบ้านเฮาบ่ขอเสียงแน่ค่ะ คือเข้าใจฟังออกแค่คำว่าขอเสียงเลยค่ะก็เลยคิดให้เฉยๆใช่ไหม <laughs> ขอบคุณด้วยก็แล้วกันนะคะวันนี้ก็ใบปอดีใจมากๆที่ได้มาร่วมในงานวันนี้ขอบคุณคนลูกทุ่ง FM 103 ด้วยนะคะที่ให้ใบปอได้มีโอกาสมาพบปะแฟนๆด้านหน้าเวทีวันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยสวัสดีพี่ฝนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวยมากว่าสั้นโอ้ยขอบคุณที่ชมนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะผ่านไปหนึ่งผลงานเพลงแล้วแล้วก็อีกหนึ่งผลงานเพลงเป็นผลงานเพลงที่ปอไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่ยังไม่ปล่อย เป็นผลงานเพลงที่เกี่ยวกับความคิดถึง มีใครทำงานไกลบ้านและคิดถึงบ้านบ้างไหมคะ อุ๊ยมีด้วย สาวสวยผมสีแดง สาวสวยผมสีแดงเสน่ห์แรงที่สุด หนึ่งผลงานเพลงนี้เลยก็แล้วกันค่ะชื่อผลงานเพลงว่าคิดฮอดบ้าน ฝากพิเศษคนที่ทำงานไกลบ้านนะคะ ร้องที่นี่ที่แรกเพลงจริงก็ยังไม่ได้ปล่อย อันนี้พิเศษแฟนคลับชาว103คนลูกทุ่งเลย ความจนยากไร ฝึกกายให้สู้งานหนัก ความลำบากลงใจให้แกร่งคือเพชร คำเบาแม่พ่อ ลูกลายาทอ เหมือน GPS นำทางให้เขามาเห็นงานในเมืองใหญ่ใส่ชุดโรงงาน จำจากถิ่นฐานเพื่อนสารมาอยู่ห้องเศร้า คิดฮอดผู้เฒ่า จำลามางานเฮ็ด ป่านนี้อีพ่อคือสิอยู่นะหาปลาใส่เป็ด อีแม่ก็คงสิเฮ็ดแนวกินไว้รอพ่อกลับจากนา กับเขาเศร้าแล้วกินข้าวแกงกับหมูอยู่ในโรงงาน มโนว่าอยู่บ้านกับสองเขากินข้าวห่วมพา โทรวิดีโอคอลเติมใจยามได้เห็น หน้าได้ยินเสียงจากแม่ถามมาเมื่อยบ่ลูกหลาน้ำตามันไหล ความจนยากไร ผักใส ให้ต้องไกลบ้าน ถ้าอีกบ่นาน ลูกสิกลับคืนไป สิกลับไปกอดผู้ข้าอยู่เฮือนหอมให้ชื่นใจ สดน้ำต้มปลาคอใหญ่ แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยง ฝากผลงานเพลงใหม่ของปอด้วยนะคะชื่อผลงานเพลงว่าคิดฮอดบ้าน เดี๋ยวจะปล่อยเร็วๆนี้นะคะที่ช่อง YouTube ใบปอรัตยา Official แล้วก็จะฝากที่คลื่นคนลูกทุ่ง FM 103 ฝากพี่ๆช่วยโปรโมทให้ด้วยกันละกันนะคะ กับเขาเศร้าแลงกินข้าวแกงกับหมูอยู่ในโรงงาน มโนว่าอยู่บ้านกับสองเขากินข้าวห่วมพา โทรวิดีโอคอลเติมใจยามได้เห็น หน้าได้ยินเสียงจากแม่ถามมาเมื่อยบ่ลูกหลาน้ำตามันไหล ความจนยากไร ผลักใส ให้ต้องไกลบ้าน ถ้าอีกบ่นาน ลูกสิกลับคืนไป สิกลับไปกอดผู้ข้าอยู่เฮือนหอมให้ชื่นใจ สดน้ำต้มปลาคอใหญ่ แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยง สิกลับไปกอดผู้ข้าอยู่เฮือนหอมให้ชื่นใจ สดน้ำต้มปลาคอใหญ่ แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยง ฝากพิเศษคนเหตุงานไก่บานเด้อผลงานเพลงนี้เป็นกลิ่นอายของความเป็นอีสานเป็นกลิ่นอายของความเป็นบ้านเฮา ฝากให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนพิจารณาไว้นำสักหนึ่งผลงานเพลงค่ะคิดฮอดบ้านนะคะ ขอบคุณเสียงปรบมือด้วยกันละกันนะคะ ฝากใบปอรัตยาราชินีรถแห่ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณคนลูกทุ่ง FM 103 ด้วยขอให้อยู่คู่แฟนๆไปนานๆนะคะแล้วก็ฝากแฟนๆรักและเอ็นดูคนลูกทุ่ง FM 103 ไปนานๆแล้วก็ฝากใบปอรัตยาด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ไม่พูดเยอะ